สวัสดีครับนี่ ฝายน้ำปัว ฝายน้ำปัวมีหลายฝายนะครับ ฝั่งโน้นเป็นทุ่งนา อันนี้เป็นถนนเลียบ เลียบแม่น้ำปัวนะครับที่เห็นสร้างอยู่ลิบๆนั่นเป็นโรงแรม อำเภอปัวปัจจุบันเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวก็ว่าได้นะครับแต่ผมไม่ได้พา ทุกท่านมาดูแม่น้ำดูอะไรผมมาดูเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ เลี้ยงแพะ เป็นอาชีพซึ่ง เดี๋ยวนี้ได้รับความนิยมมากในจังหวัดน่านเนี่ยครับท่านเลี้ยงแบบง่ายๆเดี๋ยวพาไปดูครับ อันนี้เป็นคอก จะเรียกว่าคอกก็ได้นะครับพื้นที่ประมาณสัก ห้าสิบตารางวาเท่านั้นเอง แล้วก็ ทำเป็น ลวดตาข่ายอย่างดีนะครับไม่ให้ออก นี่ครับตอนนี้กำลัง ให้อาหารแพะอยู่ มีกี่ตัวหลวงตอนนี้
เหลืออยู่แปดตัว
แปดตัวตั้งท้องโอ้โหตั้งท้องเยอะมากมีแต่ตัวสวยๆนะครับตัวขาวนี่นมใหญ่มาก นี่
อืมเขา
วิธีการให้อาหารก็คือ ทำห้างขึ้นมาหน่อยหลวงเนาะ
เออ
ทำห้าง
ถ้ามันตกลงดินนี่บอกให้กินเลยนะต้อมเอ้ย
แพะนี่แปลกถ้าอาหารที่วางอยู่บนดินมันไม่ค่อยกิน
ต้องมัดห้อยมัดวาง
ต้องมัดแล้ววางข้างบนอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับนี่วิธีแพะมันจะกินมันลุมกินอาหารอย่างนี้
ถ้ามันอยาก
นะครับ
วางก็ปล่อยมันเหยียบซ้ำมันกินได้
คือ คุณลุงบอกว่าถ้าวัวควาย วางกับพื้นเหยียบมันก็กินได้แต่แพะถ้าเหยียบแล้วมันไม่กินนะครับถ้าเยี่ยวรถขี้รถแล้วไม่กิน นี่ตัวดำนี่เป็นพ่อพันธุ์ ตัวผู้นะครับ เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายนี่กำลังลุมกินอาหารทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ทำ ทำเป็นร้านขึ้นมาอย่างนี้นี่ประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็เอา เอาใบผักกระถินเนี่ยครับที่ท่านเพิ่งไปตัดมาสดๆเนี่ยให้มันกินนะครับ เนี่ยลุมกินกันอย่างใหญ่เลย นี่ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ ข้างหลังโน้นเป็น เป็นห้าง เป็นคอกเป็นที่ให้มันนอนง่ายๆครับไม่ได้ทำแบบ โอ้โหถูกต้องตามหลักอะไรนี่ครับยกพื้น ยกพื้นขึ้นมาประมาณห้าสิบเซนแล้วก็ทำทางลาดให้ขึ้น คือแพะนี่มันไม่นอน ไม่นอนกับพื้นดินนะครับ มันเป็นสัตว์สะอาด ขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ หลังคาก็มุงสังกะสีอย่างง่าย ด้านข้างปล่อยโล่งนะครับ อันนี้เจ้าของ เจ้าของนอนเฝ้าตรงนี้ นอกจากจะทำร้านแล้วท่านก็ยังใช้วิธีนี้ครับ มัดเชือกห้อยไว้
เสียบ
นี่ครับกำลังมัดเชือกห้อยไว้สดๆอย่างนี้เลย ไม่ยากเลยครับ คุณลุงเอ มันมีโรคไหมครับคุณลุงแพะ
พ่อบอกรู้เรื่องบอกหันไม่โลกยังแต่หอ
ตั้งแต่คุณลุงเลี้ยงมาหลายปีก็ไม่เป็นโรคคุณลุงถ่ายพยาธิมันบ้างไหมครับ
โอ้ผมถามน้องพายเสียเดียวไปให้ปีเนี่ย
อืมเนี่ยครับถ้าเลี้ยงอย่างสะอาดนี่เรื่องพยาธิอะไรก็
เอากิน
ไม่มีปัญหา
กินพักกฐินวันต่อวันนี่เนี่ยสะอาดพอ
มันอาหารสะอาดเนาะเนี่ยครับมันก็จะเข้าไปข้างล่างนี้
เนี่ยอันเขาเลี้ยงไก่พันไข่เขาพันหมายเลี้ยงยังเอาไปตากกฐินนี่ วดกับหัวอาหารของไก่เนี่ย ตัวนี้นะกฐินนี่
อืม
ใบป้าว่ากินตั้มใบป้าใบกล้วยกินหมดละ
ใบพร้าวใบกล้วยกินหมดครับกินง่ายแพะ ตั้งท้องง่ายเจริญพันธุ์สูง นี่ครับ การเลี้ยงแพะแบบชาวบ้านชาวบ้าน โอ้อาชีพนี้น่าสนใจครับ คือแพะเนี่ยตั้งท้องนะครับถ้าท้องสาวหมายถึงท้องแรกก็จะให้ลูกอยู่หนึ่งตัว แต่หลังจากนั้น จะให้ลูกสองตัวยกเว้นบางแม่ครับให้ลูกถึงสามตัวแต่ถ้าลูกเยอะ ลูกก็อาจจะไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ คุณลุงอายุมัน ตั้งแต่เกิดมันกี่เดือนมันถึงจะสามารถเป็นแม่พันธุ์ได้ทับได้อะ
โอ้โหนั่นนี่มันเดี๋ยวมันยังจะขายลูกบอกสองตันละไปสองหอ เดี๋ยวถ้ามันยังเขามาถามที่เนี่ยเขาขายไปเนี่ย
อืม
พอเขายิบแม่พันเมื่อกี้หันมันก็คลอดเรื่อยๆ หรือคลอดสองครั้ง
ปีหนึ่งคลอดสองครั้ง
ก่อนแม่จริงนั่นสี่ตัวนั่นเกิน กูยังหมาอย่างหมอออกเนี่ย
คุณลุงเคยเคยได้สูงสุดแต่ท้องหนึ่งได้กี่ตัว
ตัวแม่นั่นนะสูงสุดว่าได้สี่ตัว
เคยได้สี่ตัว ตัวนี้นะครับเนี่ยเคยได้ลูกสี่ตัวมาแล้ว
ตัวเหลียงเนี่ยแม่จริงไง
โอ้โห แล้วลูกมันสมบูรณ์ไหมครับถ้าลูกเยอะขนาดนั้นนะครับ
โอ้มันกระสมบูรณ์ พาไปตัวนั่น
ตายตัวหนึ่ง
พอมันอ่อน
อ๋อถ้าลูกเยอะก็จะมีปัญหาครับนี่ลูกเยอะก็จะมีปัญหา
เพราะหนมแปะมันมีสองเต้านะพอกา
นมแพะมีสองเต้า
เออ
นี่ปัญหาถ้าลูกเยอะ จริงๆควรจะมีสักสองตัวเนาะ
เออสองตัวนะต่อไปเกิดสองตัวสองตัวเขาแล้ว
ควรจะมีสองตัวก็พอแล้วคุณลุงว่าอย่างนั้น นี่ครับถ้าห้อยไว้มันก็จะนั่งกินอย่างนี้ คุณลุงไปตัดอาหารให้มันวันละครั้ง จะใช้เวลาไปตัดอาหารตามริมน้ำ
มีเวลาปล่อยกินได้ก็ได้
อืม
ปล่อยมันก็ได้กินเข้าของสวน เข้าได้บอกถึงละ
ถ้าเราปล่อย
ปล่อยเปิ่นปล่อยของเขาครับ
ถ้าเราปล่อยเลี้ยงนะครับตามริมถนนอะไรเนี่ยข้าวมันไม่กิน แต่ต้องระวัง ของปลูกอย่างอื่นเช่นต้นกล้วยนะครับมันก็ไปกินของของคนอื่นอันนี้ก็ต้องระวัง แต่คุณลุงคนนี้ท่านจะใช้วิธี ไปตัด ไปตัดมาให้กินนะครับ ใช้เวลาวันละประมาณหนึ่งชั่วโมงคือตัดครั้งเดียว มาวาง มาวางงี้ทั้งวัน คุณลุงตัดครั้งเดียวใช่ไหม
เร็ว
สี่โมง
เออสี่โมงห้าถ้ามันมีหลายห้าโมงมันก็ได้
ให้กินทั้งวัน แค่นี้พอ
อีพุ่นมาแล้วพูดว่าห้าโมงมาตั้งครับ
อ๋อ นี่นะครับ นี่การเลี้ยงแพะ
ถ้าเป็นหลายเสียคือ
น่าเลี้ยง
จึงเป็นการละลงแบบงบเจ้าอะไร
ที่น่าเลี้ยงเพราะหนึ่งเลี้ยงง่ายอาหารนี่ ไม่พิถีพิถันแพะนะครับไม่พิถีพิถัน เป็นใบกล้วยใบมะพร้าว ใบปาล์มทางปาล์มเนี่ยนะครับกินหมด
แต่มัน วันนั้นนั่นเนี่ยของแปะมากวันพุ่นมากมันขึ้น ใบนี่แบบกินกินใบสาว กระถินมากิน
อ้าวมีเหรอไม่กินใบกระถิน
เออ
คุณลุงบอกว่าบางบางบางที่ก็ไม่กินใบกระถิน อืม
กินหมด ก็ตะกบ
แต่ของคุณลุงดีเนาะ ของตามากผมก็ไปดูครับของคุณลุงมันมันจะเลี่ยมนะ มันเลี่ยม นี่ตั้งท้องอยู่หนึ่งสอง สองแม่ใหญ่เนาะ
นี่เลย
นอกนั้นยังยังเด็กอยู่
โอเค
ตัวนี้ตัวนี้ตั้งยัง
นี่นี่นี่ตั้งหลักนี่ตัวนี้ นี่กำลังเริ่มแล้วนี่นี่นี่แม่ฟ้านี่
อ๋อ
นี่กำลังเริ่มน้อยๆเนี่ยนี่แม่นี่
ทับแล้ว
เออคือละนี่ นี่ลูกแม่ฟ้าเนี่ยแม่ดำนี่นะ
ผสมแล้วสี่แม่ครับ
แต่ตัว นั่นมาเขาขายนู่น
พ่อพันธุ์นี่คุณลุงเปลี่ยนเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่ได้เปลี่ยนเตี้ยมีตัวเดียวเองนะ
อ๋อมันจะทับลูกมันก่อนนะฮะ
ผมว่า
คง
ได้มันไหนมันพันหม้อนั่น
ก็ต้องขาย
แล้วเอาตัวนี้ไว้นี่ หัวคอตัวมอนี่นะนี่คู่นี่
คุณลุงถ้ามันทับลูกมันมันจะมีปัญหาเรื่องเลือดชิดนะ
เออ
หมูเหมือนกันนะครับ ถ้ามันทับพี่น้องกันหรือทับสายเลือดเดียวกันมีปัญหาเรื่องเลือดชิดคือโตช้าคราวนี้ ของลุงมากเหมือนกันผมไปดู
มาพันแม่หมดนี้ก็มันชื่อพันอย่างหูมาของหินเลยใจอ่ะ
เออเออเอออย่างนั้นแหละที่คุณลุงว่าน่ะ
อืม
ตัวเล็กเนาะ
ตัวเล็กพันนั่น นี่ก็จะได้ขายแม่พันมันมันยาวใหญ่ดี นี่ก่อนลูกซื้อมาก็ย้ายผาซื้อซื้อหนานไปซื้อบ้านหมอนมันคู่นี่ โอ้ของข้างยางมานั่นหันดูพูดว่า เจ็ดพันห้า
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
ท้องหรือยัง ซื้อมา
ยัง มาทีแรกท้องและทางยางมากินมาอิ่ม มาเลี้ยงเอา อันนี้ก็ได้หกตัวละ เออ
ลูกมันนะ
สี่ตัวแปะเออสี่ละนั่นก็ได้สี่ละแม่พานั่น พุ่นได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแม่นั่นได้เจ็ดตัวละนั่น
อืม
แม่ติงนั่น
นั่นครับแม่นั้นให้ลูกเจ็ดตัวแล้ว ส่วนแม่ขาวให้ลูกหกตัวแล้ว
ถ้าสมบูรณ์ทำโอ้เม็ดนี้เอามาบำรุงสีสองครั้งตอนหกเดือนมาเกิด หกเดือน ถ้าแม่ใหม่แบบตัดน้อยๆนี่คือครั้งแรกตัวเดียวอันนี้ไม่นะ
ครับผม
ครั้งสองคำสองสองสองไปเรื่อยๆอ่ะ
นี่ครับมันจะมุดเข้ามาข้างล่างอย่างนี้แล้วกิน อาหารเรามาวางไว้บนร้านอย่างนี้ครั้งเดียวทั้งวัน ตั้งแต่ตอนที่ผมถ่ายนี่ห้าโมงเย็นจนถึงนู่นแล้วครับห้าโมงเย็นของวันพรุ่งนี้ กินแค่นี้ กินแค่นี้นี่คือแพะแปดตัวนะครับ แปดตัวเก้าตัวอยู่นี่ คือเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ตลาดแพะมันกว้างกว้างขึ้นเยอะเมื่อก่อนปัญหาก็คือคนเลี้ยงแพะก็คือไม่มีที่ขายครับ
ที่เขาเวลาปล่อยที่เขาเข้ากันปล่อยแล้วกินง่ายแล้วนี่ก็กิน
เพราะว่า
แล้วมันมากินอยู่กับที่กูลำมึงมึงโล วิ่งล้นขึ้นแล้วขึ้นลง
ครับ ปัญหาเมื่อก่อนก็คือว่าคนไม่ค่อยบริโภคแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนไปคนนิยมบริโภคเพราะว่าเนื้อวัวมีราคา ปัญหาเนื้อวัวก็คือเรื่องไขมัน คนซึ่งรักสุขภาพก็จะหันไป หาเนื้ออย่างอื่นนะครับส่วนเนื้อหมูนี่ก็ปัญหาเรื่องโรคเรื่องอะไรก็อย่างที่ว่าใช้อาหารสำเร็จรูปเลี้ยงก็จะมีปัญหาเรื่อง คนก็กลัวเรื่องโรคเพราะทุกวันนี้คนหันมาเลี้ยงแพะตลาดแพะจึงกว้าง เดี๋ยวนี้คนจึงหันมาเลี้ยงแพะกันเยอะ นี่ก็เป็นตัวอย่าง การเลี้ยงแพะง่าย แพะมีความสมบูรณ์พันธุ์สูงคือ หลังจากเกิด เกิดได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ทับแล้วเนาะคุณลุงเนาะ
หกเดือนเนี่ยเกิดข้าง ถ้าผู้สมบูรณ์มันผู้เอาบำรุงมันลอกกา
คุณลุงแนะนำเลยตัวผู้ต้องสมบูรณ์ต้องบำรุงให้ดี ตัวผู้
พอเดี๋ยวนี่พอหลายจูบละ ออกนี่ ใส่ซิปปลายกับผู้นี่
เลี้ยงง่ายๆคุณลุงมันขี่คอกไหมมันคุยคอกอะไรไหม มันสีมันเบียดไหม
ตัวทัด โอ้ทำนั่นมันมันคันมันก็ไปฮึกจำไม่จำอย่างเราเนี่ย
อืมคอกนะครับคอกรอบๆต้องทำให้มั่นคงนิดหนึ่ง มั่นคงแข็งแรงนิดหนึ่งของของคุณลุงแกก็นะครับใช้ไม้ไผ่ล้อมแล้วก็ ใช้ตาข่ายกั้นอีกที นี่มีกองหินให้มันเล่นด้วย ให้มันปีน
ชุดนี่นะมีไปชุดแล้วกินรุมมาแล้วไปชุดนี่มากกันนะไปชุดมาเจ็บนี่
คุณลุงบอกว่ามันชอบกล้วยมากกล้วยสุกกล้วยดิบ
เดี๋ยวคอยลงคนเหี่ยวคอยเด็บมัดหอยอะมันกินหมดละ
คุณลุงเลี้ยงอยู่ตรงริมฝั่งปัวนะครับโน่นฝั่งโน้นเป็นดอยภูคา โอ้บรรยากาศยามเย็นสุดยอด นี่ห้างง่ายๆดูพาดูอีกที
เข้าจะมาละเข้าเท้าต้นใหญ่ที่มามาละมันมันเต็มหมดละเจ้ ลุงนั้น หาขนาดนี้เลาะงอกกว่าก็มีห้อยเลยมันก็กินเปียกออกก็ เหลือกับการไหนเขาจะโล่ไว้นี่ตอนนั้นมันผูกผูกเขามาพอนี่มันนี่มันกินเอามันเปียกข้างในนั่นนองนี่
อ๋อ
เหลือแต่แขนไหนเขาจะโล่ไว้ เปียกลูกก็เอาใหญ่ๆพอของละครับเปียกมันนัก มาปาดปาดละมันแอะแอะเหลือจะรุ่นเหลือแต่แขนไหมเขาจะโล่ไว้
อืม คุณลุงบอกว่าเลี้ยงง่ายมากนะครับเลี้ยงง่ายมากนี่คุณลุงมีก้อน ก้อนนี้ครับก้อนเกลือแร่ให้มันเลียนี่ครับ น้ำเหรอครับคุณลุงคุณลุงให้มันยังไงน้ำอ่ะ
น้ำแบบแซน แบบหลังว่าลูก
มันกินเยอะไหม
น้ำบ่อเสียงอ
กินน้ำไม่เยอะ ก็จะมีติดถังไว้อย่างนี้
วัดของผู้ของผู้นี่ก็เตี้ยกับน้ำของเขา
นะครับ นี่วันละถังสองถัง
แต่นั่นหมดละกาถังถังรับหมดละ
แค่นี้เอง
น้ำเตรียมละนี่
อืมแค่นี้เอง
เตรียมหมดอันนี้ เห็นตัวตักสักอันเนี่ย ตัวดุน้ำหอดุน้ำมันต้องหัวหึงกิน
กินน้ำไม่เยอะแพะ
อืม
ใช้พื้นที่น้อยนะครับ เลี้ยงง่ายใช้พื้นที่น้อย ถ้ามีเวลาดูแลวันละชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอ
ถ้าว่า ถ้าว่าเขามีตีหลายเขาล้อมที่เขาปล่อยถึงธรรมชาตินะ
คุณลุงว่าถ้ามีที่ตาม ริมห้วยริมหนองนี่พาไป พาไปเลี้ยงเดินไปเลี้ยงก็ได้นะครับง่ายๆ
คือความเข้ามันรุดแต่ไป หลังของเปิดเขามาห้อยอีสบายใจยัง
อืม
อีพอแล้วถูก ถูกสี่โมงมาพันนั่น มาห้อยเจีย ถ้าเขามัดหลายมันผูกพดมาแล้วมันก็ไปเสี่ยงมันยังมันเล่นกินหมดละ
อืม
การนะ กล้วยนะลงไปกล้วยนะไปกล้วยนะ
การเลี้ยงแพะน่าสนใจครับน่าสนใจ คือถ้าเทียบกับการเลี้ยงหมูเลี้ยงวัว หรือเลี้ยงไก่ตอนนี้ต้องบอกว่าการเลี้ยงแพะน่าสนใจกว่านะครับ น่าสนใจกว่า ก็ติดตามนะครับทุกเรื่องเมืองน่านทุกเรื่องจังหวัดน่านนะครับผมจะ หามาให้ ทุกท่านได้ดูกันทุกวันนะครับโอเคติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ